อะไรจะบาทได้จริงอ่ะ
ว่าว่าเขาเดินถึงไหนท่านไหนก็สนุกเดี๋ยวหาเดี๋ยวหาไป
เออจริง
ท่านไหนก็สนุก
ล้ำล้ำไปฟังจักก่อนเนี่ยเสียงดีนะ
เราอย่าง
โอ้ล้ำยังก็ได้เจ้าเสียงดีข่อยมักเจ้าล้ำ
อืม
ตะกี้ไปได้
บ่
เออเดี๋ยวจักก่อนเนี่ยซื้อน้ำสามอันสามอัน
เอาแค่ยัง
ใส่ขนมปัง ล้ำล้ำไปฟังจักก่อน
ขอบคุณแฟนที่เชียร์ให้เป็นแรงใจอย่างสูงส่งตัวของผมกราบขอบคุณจักรอยครั้งที่มาซื้อซอยไอติม
โอ้
อ่ะอันนี้
อ่าครับครับ
เอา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 ที่บอกด้วยไง
นี่ใส่ เอาเออเอานี่ก็ได้อันละเจ้าบาท
ไอ้อันอันละห้าบาท
อืม
อันนี้กัน
สามอัน
อ่ะครับผม
นะสิวสิวลงเฟียด
ลงลงอย่างก่อนเลย
เอาก่อนเดี๋ยวก็ได้เอาวัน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 
โอ้
งาเบิดนะ
เอาเอาเอา
หมอลำเก่าได้พี่น้องนี่พ่อค้าขายไอติม
มาเอาเอาเอาจิมความมาขึ้นรับก่อน
เออลำก่อนลำก่อนลำก่อน
เอารับรองเลยเนาะ
เออลำลองเลยลำลอง
ขอบคุณแฟนที่เคี่ยให้เป็นแรงใจอย่างสูงส่งตัวของผมกราบขอบคุณจักลอยครั้งที่มาซื้อซอยไอติมเฮ้ย
นี่
เมื่อที่มีโอกาสนอบน้อมขอยอมรับไปปรับปรุงเปียพยุงวรรณกรรม ภาคอีสานตำนานเขา
นี่ สุดยอดสุดยอด
หากแฟนเศร้าเชียให้ขาดแรงใจไหลมองเพิงรับรองว่าไปบ่ถึงวิลทุยต้องจอดป้ายจุริมใจตะฟัง ของ
โอ้ สุดยอดสุดยอด
แม่นบ่เสียงคำผ้าเพิ่นติดเดียวเอายองห้องข้อกงในรายการเชียร์ผลงานฉันยังเฉยอีพ่อเอ้ยบ่มีฝืน
นี่
เปรียบเพื่อผืนกันทุนด้านแม่นยิ่งไปไก่บ่หลันเป็นหมอลำก็คือกันแฟนบ่เชียร์บ่ยองแฟนบ่เชียร์ส่งให้แม่นลำได้ กะบ่ดังเอ้ย
โอ้
วิลทุยกราบขอบคุณแฟนอีกครั้งขอไปนั่งในหัวใจให้ทุยไปลำงานเออเอ้ยโอ้โอ้ยทานในเด้ออย่าลืมเอิ้น
โอ้
ว่าเพียงเงินว่าย้ำจ้างว่าเพียงตาอ่างบัดย้ำใจข้าบ่หลายเงินหน่อยหน่อยข้าบ่หลายเงินหน่อยน้อยอย่าลืมคอย ผู้บ่ดังหวังแรงเกียโอ้โอ้ยโอ้ยหนอโอ้ยหนอเอ้ยโอ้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 ยละนาง
โอ้ สุดยอดสุดยอดเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเสียงดีครับ หมอลำเก่า